สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็อยู่ในรถนะ อยากชวนมาเมาส์มอยหอยสังนิดหน่อยกำลังไปเที่ยวสงกรานต์นะคะ ก็ก่อนอื่นขอสวัสดีสงกรานต์สองพันห้าร้อย เท่าไหร่ หกสิบหก <laughs> โง่เลข โง่เลขโง่ความจำสุดๆนะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะสำหรับสงกรานต์ปีนี้นะ เดินทางไปไหนก็ปลอดภัย ป่านนี้ก็คงแบบว่าถ้าเดินทางก็คงกำลังจะกลับอะเนาะ ก็ขอให้กลับอย่างปลอดภัย ไม่เจอรถติด ไม่ปวดฉี่ระหว่างทาง <laughs> นะคะ ก็เข้าเรื่องกันเลย วันนี้ ที่เอฟจะมาเมาส์อะทุกคนคือก่อนหน้านี้ช่วงประมาณเดือนหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเอฟรู้สึกว่าคือเอฟอะเป็นคนที่ชอบดูยูทูบเบอร์เมืองนอกเนาะเออชอบฟังความที่แบบว่าอ่าชอบภาษาอังกฤษจะชอบฟังอะไรอย่างเงี้ยก็จะฝึกการฟังจากพวกวิดีโอหรือหนังอะไรอย่างงี้นะคะ ก็จะดู YouTube เมืองนอก ซึ่ง ช่วงเดือนถึงสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเอฟเห็นแบบยูทูบเบอร์เมืองนอกหลายคนมากทุกคนทยอยกันแบบว่า say goodbye it's time to say goodbye YouTube is over อะไรอย่างเงี้ยเออเห็นหลายคนมาก อย่างน้อยๆอ่ะเป็นคนที่เอฟดูเนี่ยก็อยู่ประมาณ สี่ถึงห้า คนแล้วนะคะ ยังไม่รวมแบบคนอื่นที่แบบเขาพูดถึงด้วยว่าแบบเออเป็นแบบคนดังใน YouTube ของเมืองนอกเงี้ยแล้วแบบทยอยยกเลิกการทำคลิปไปอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเอฟก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยฉันเพิ่งเข้ามาวงการนี้แค่สองปีเออ เอฟเพิ่งทำคลิปมาได้แค่สองปีนิดๆเท่านั้นเองนะคะไม่ไม่ถึงสองปีครึ่งอ่ะหรือสองปีครึ่งเออประมาณสองปีครึ่งนะเราเอฟก็รู้สึกว่าเอ้าตลาดวาย <laughs> งงไหมตลาดวายเร็วจังอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ เลยแบบอยากมาเมาส์มอยอ่ะทุกคนคิดว่าไงทุกคนคิดว่า YouTube มันเอาไปแล้วจริงๆหรือเปล่าหรือว่าทุกวันนี้เราต้องไป TikTok หรือว่าต้องไปแบบว่า Instagram Reel หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเอาจริง คือถ้าในแง่มุมของ F นะทุกคน F รู้สึกว่า F เคยลองแล้วเออเคยลองทำไม่ว่าจะเป็น YouTube Short หรือว่าจะเป็นตัว TikTok อะไรอย่างเงี้ย F ก็เคยลองนะแต่ F รู้สึกว่าแบบมันไม่ใช่อ่ะเออเป็นสายขี้เมาไงเข้าใจปะ ถ้าทุกคนที่ตาม F อยู่ก็จะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยบางเรื่องอ่ะมันมันไม่ได้พูดได้เยอะขนาดแต่ก็สามารถเมายืดยาวได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะฉะนั้นน่ะเอฟก็รู้สึกว่าไอ้พวก TikTok พวกแบบอะไรพวกเนี้ยที่มันได้แค่นาทีเดียวอย่างเงี้ยเออมันไม่ใช่อ่ะเอฟเคยลองทำเลยรู้สึกว่าแบบมันอึดอัดบางทีฉันอยากพูด detail มากกว่านี้บางทีฉันอยากแสดงความคิดเห็นมากกว่านี้มันก็แบบสั้นเกินไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่า คือก็เอฟเคยคุยกับเพื่อนเพื่อนเอฟเป็นสาย TikTok เนาะเพื่อนเอฟบอกว่า สิ่งที่น่ารำคาญของ YouTube อ่ะมันคือการแบบว่าต้องฟังเนาะฟังอย่างน้อยคลิปนึงก็ประมาณสิบนาทีอะไรเงี้ยเราต้องฟังทุกอย่าง คือถ้ากดข้ามก็อาจจะแบบพลาดประเด็นสำคัญไปอะไรเงี้ยมันกลายเป็นว่าเพื่อนบอกว่า YouTube มันไม่ทันใจเออมันไม่เข้าประเด็นสักทีอะไรเงี้ยเออเพื่อนเอฟเคยด่าเอฟว่ามึงอ่ะพูดไม่เข้าประเด็นสักทีกูก็เลยปิดเอฟก็แบบเอ้าเอ้า <laughs> คือเอฟรู้สึกว่าเอฟก็ค่อนข้างกระชับกว่าหลายๆท่านแล้วนะเออเอฟเคยดูมาหลายคนมากที่เอฟแบบเฮ้ยคลิปสิบนาทีกว่าจะเข้าเรื่องเนี่ยนาทีที่สี่อะไรอย่างเงี้ยก็มีนะเออฉะนั้นเอฟแบบพยายามพูดทุกอย่างให้มันสั้นให้มัน brief นะคะก็นั่นแหละก็เลยรู้สึกว่า ถ้าเป็นแพลตฟอร์มอื่นอ่ะเอฟคงแบบถ้าถ้า YouTube มันไปจริงๆนะทุกคนถ้าแบบว่ามันขาลงมันไม่มีคนดูแล้วจริงๆอะไรเงี้ยแพลตฟอร์มอื่นเอฟคงไม่รอดเอาจริงนะเออ ไม่สามารถพูดได้แบบหนึ่งนาทีให้มันครบทุกประเด็นได้จริงๆเออเอฟรู้สึกว่ามันไม่ใช่ nature ความแบบว่าพูดมากพูดเยอะของเราเนี่ยนะคะก็ นั่นแหละแต่เอฟก็ยังดีใจนะเอออันนี้ชวนเมาท์มอยแต่เอฟก็ยังดีใจนะที่แบบรู้สึกว่าทุกครั้งที่เอฟทำคลิปอ่ะเออมันก็ยังมีคนดูอยู่ถึงถึงแม้ว่าช่องเอฟจะไม่ใช่ช่องแบบว่าใหญ่โตโอ้ยคน sub เป็นหมื่นเป็นแสนอะไรอย่างเงี้ยแต่คือสุดท้ายอ่ะ เอฟยังยังรู้สึกว่ายังมีกำลังใจทำตรงที่ เวลาเอฟลงคลิปไปต่อให้คลิปไหนแบบว่าวิวเยอะหรือวิวน้อยอะไรเงี้ยก็จะยังมีคนมาเม้นมาเมาส์มอยไงเออเอฟก็รู้สึกว่าตราบใดที่มันยังมีตรงนี้อยู่ยังมีคนที่อยาก support เอฟยังมีคนดูมีคนแบบว่าเอ้ยมาเมาส์มอยกันนู่นนี่นั่นได้เหมือนได้เพื่อนได้เพื่อนอีกกลุ่มนึงอะไรอย่างเงี้ยเอฟก็รู้สึกว่าเอฟยัง happy ที่จะทำอยู่นะหรือยังไงหรือทุกคนคิดว่าไง ทุกคนคิดว่าคน move on ไหมหรือยังไงนะคะก็นั่นแหละเมาส์มอยกันได้นะคะก็อย่างที่บอกว่า คือบางทีมันอาจจะเป็นที่ปัญหาของการหาคอนเทนต์ด้วยเนาะเออเอฟเข้าใจเลยอะบางบางช่วงเอฟก็แบบตันมากไม่รู้จะทำอะไร คือถ้าเอฟรู้สึกฝืนมากๆบางบางช่วงเอฟก็จะแบบเออก็ยังไม่ทำก็ได้อะไรเงี้ยเพราะว่าเอฟรู้สึกว่า ถ้าจะให้ซื้อของเพื่อมา unboxing อะคือจริงๆเอฟเป็นคนซื้อตลอดเวลาอยู่แล้วนี่ก็มีกระเป๋าอยู่รออยู่อีกใบหนึ่งที่เดี๋ยว เขาจะส่งมาเนี่ย <laughs> เดี๋ยวจะทำ unboxing ก็มีรออยู่อีกใบหนึ่งเอฟก็เลยรู้สึกว่าถ้าช่วงไหนที่แบบคอนเทนต์ตันจริงๆอย่างไอ้พวกแบบคลิปที่แบบเอ้ยป้ายยาหรือ it bag สุดฮิตนู่นนี่นั่นอะไรพวกที่มันไม่ได้โชว์กระเป๋าอะถ้ามันตันจริงๆเอฟก็คงเว้นว่างบ้างเอออาจจะมีการเว้นว่างบ้างถ้าช่วงไหนที่แบบว่า มีคอนเทนต์แล้วอยากทำก็ทำอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็รู้สึกว่าไม่ได้อยากกดดันตัวเองว่าเฮ้ยฉันจะต้องลงคลิปแบบว่าต่อเนื่องฉันจะต้องมีคอนเทนต์ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่ขนาดนั้นนะคะไม่งั้นจะรู้สึกว่ากดดันเกินไปแล้วมันจะกลายเป็นผลเสียเนาะก็นั่นแหละคอนเทนต์ไหนไม่อินก็ไม่อยากทำด้วยเออเป็นคนเรื่องมากไง อย่างที่ทุกคนเห็นว่าไอคอนเทนต์ประมาณว่าแบบเฮ้ยกระเป๋าดาราดาราใช้อะไรกันอะไรเงี้ยก็ไม่ทำคอนเทนต์เคลมว่าแบบโอ้ฉันถือกระเป๋าใบละสามแสนเงี้ยก็ไม่ทำเพราะเอฟรู้สึกว่าแบบมันไม่ใช่ way ของเราเนอะเราไม่อยากฝืนนะคะก็นั่นแหละคือถ้าเกิดช่อง F จะมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยถ้า YouTube มันจะเป็นขาลงจริงๆเนี่ยเอฟก็ ถามว่าก็คงทำไปเรื่อยๆตราบใดที่ยังมีคนดูช่อง F อยู่ซึ่งขอบคุณมากๆเลยมีอยู่มือเดียวก็อมิตรพุทธไปก่อนนะส่ง mini heart <laughs> รักนะสำหรับใครที่แบบว่าเอ้ยติดตามผลงานคอยดูคอยให้กำลังใจเนี่ยเอาจริงมันเป็นสิ่งที่ มันทำให้อยากทำต่อจริงๆนะทุกคนเวลาที่เอ่อยูทูบเบอร์เขาพูดกันว่าแบบเฮ้ยกด Like เป็นกำลังใจกด Subscribe เป็นกำลังใจเนี่ยมันเป็นกำลังใจจริงๆนะมันไม่ได้ตอแหลเอาจริง <laughs> เออนะมันไม่ได้ทำเพื่อเอาแบบว่าเอาเงินหรือเอาอะไรอ่ะเออคือเงินมันไม่ได้ได้เยอะขนาดนั้นอยู่แล้วนะคะฉะนั้นอ่ะมันเป็นกำลังใจให้กันและกันจริงๆนะทุกคนนั่นแหละก็ฝากไว้เท่านี้มีท่านไหนมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับแบบ YouTube ขาลงไหมฉันควรจะ move on ไป TikTok ไหมหรือยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็มาเมาท์มอยกันใน comment section ด้านล่างได้นะคะก็ สงกรานต์นี้ก็เหมือนเดิมเดินทางปลอดภัยมีความสุขกันทุกคนนะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะทุกคนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย